ว่างพึ่งเผาไก่
ฝนตกแน่นอน
สิแล้วก่อนฝนตกอีกรอบบ่ พอแล้ว
สอง
จะเข้าจ้างแทบ
พ่อจ๋าเคยเห็นผ่านก็ไปสุ่ม โอ้ย ก็จะ
หลายบ่
แล้วแต่ นี่ค่ะตำเองจ้ะ
สัก20-30 เม็ดเด้อจ้ะแล้วแต่ไผมักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายโอ้ยตำค่อยๆมันกระเด็น ช่วยกันทำ จิ้มนะคะต่อไปแม่นบ่
ใช่ดีกับพริก
เด็ดบักพริกยานแสบมือปันไดบ่มีถุงมือ <laughs> ต่อถุงก๊อบแก๊บห่อไว้โอ้ย บักพริกเข้าตาไปแล้วรอบนึงหายไปแล้วรอบนึง แม่นบ่
<laughs> ว่าได้หาย
ต้องทำให้มันเป็นนะคะ รู้ไหมคะ
ดีแม่
Understand?
Yeah.
หรือว่าหย่อนเฮาลวกน้ำโดนบ่โดนเด้ลวกแป๊บเดียว
เผาไฟดิน
เอา บ่เผาสิ
ตัวเดียวเขามาติดต่อไฟ
เขาคอยคอยออยไปเรื่อยๆแม่นบ่เตี้ย มือว่างเพิ่งว่างเลยเตาเอาว่างเพิ่งมา
สองสามเบิดปีแล้วทั้ง
มือว่างเพิ่ง ทุกทิศทาง สร้างเก๋จะหายไปทางไหน
แล้วมันมาทาง
ว่างเพิ่งเผาไก่ ว่างเพิ่งเผาไก่แล้ว ฝนกระตกพ่อฝน เจื้อนไปหมดเลยค่ะ เจื้อนไปหมดเลยค่ะ หน่วยสมทบ หน่วยสมทบมาแม่
เอาวันฝนตกแน่นอน
สิแล้วก้อนฝนตกอีกรอบบ่
ที่หาของมา
เสียงเย็นขึ้นแล้ว เสียงสีเนี้ย <laughs> มีแหงลม เนี่ยเป็นขี้ตมเนี่ย ตรง
เอาสองเขียวเด้อ
อู้เลยมาหลาย นี่สุดเลย
ไม่บ่ ท่านมีไม่ว่านี่
นั่นล่ะ
ไปไปยก
ว่ามันอยู่ไหน
ได้ซ้ำนี่ละ นี่ ประสบความสำเร็จ
เก็บของแล้ว
ไป
เก็บผู้บาแล้ว
แยกสิ้นส่วนบาด
ผู้บาบันโนนสว่างอยู่